ก็สวัสดีครับผมจากร้าน
คุณ
TJ Automax นะครับ
มีต้องเร็วด้วยเปลี่ยนยาง
ก็ลูกเป็นยางลูกค้าเก่านะครับ ก็เคยใช้บริการเรามารอบนึงอันนี้คือรอบที่2ของลูกค้านะครับ
ล้ออาจจะไม่ได้สวยใสเพราะ30 ปีแล้วแต่ดูที่ยางครับผมไปดูยางไป
ข้างหลังดีกว่า
ดูยาง ดอกยางเต็มครับผม นี่ ใหม่ๆครับป้ายแดงปี22ครับผม
อันนี้ ตุ่มอยู่นะครับคุณลูกค้าอันนี้คือฝุ่นนะครับที่เข็นกิ้งยาง
ตุ่มอยู่นะฮะ มี ฝุ่น อ๋อกลิ้งมาเป็นฝุ่น
ใช่ครับผม
ล้ออาจจะ30 ปีแล้วไม่ว่ากันแต่ยางเนี่ยปี22ปีนี้เพิ่งเกิด
ใช่ ใช่ ใช่
เขาเรียกว่า
ก็เป็นยางที่เราจัดโปรโมชั่นเอาครับ
ใช้งานจริง
ใช่
คือคนใช้งานจริงแล้วเขาจะไม่สนใจภาพลักษณ์
ใช่
สนใจให้ดอกยางโอเค
ใช่แล้วใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริงครับผม
ใช่ครับผม
นะ
สเปคยางที่เราจัดโปรก็คือ 1956 55 นะครับ Dunlop Bridgestone เรามีหมดนะครับคุณลูกค้าปี2
คาดว่าหลังจากหมดเส้นนี้แล้วก็จะเข้าเครื่องบด
อ๋อทำไมครับ
มันน่าจะหมดอายุแล้วเลย
อ๋อ ครับผมถ้าลูกค้าสนใจยางเปล่านะครับสเปค 1956 55 นะครับทีด้าซันนี่นะครับหรือพวกอัลติสหน้าหมูนะครับหรืออัลติสหรือพวกอัลติสแท็กซี่นะครับสามารถสอบถามได้นะครับผมที่เบอร์ใต้ข้างล่างนะครับหรือทัก ID line ที่ผมทิ้งให้ก็ได้นะครับผมโอเคครับดูลงประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ